สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสารสาระ ตรวจสอบเราชนะ อัปเดตคืบหน้าล่าสุด ลงทะเบียนเช็คสิทธิ์ใช้ยังไงที่ไหนและวันหมดอายุ อัปเดตความคืบหน้าโครงการเราชนะล่าสุด กระทรวงการคลังชี้แจงว่า ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน สิบสามจุดเจ็ด ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จำนวน สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน และคนละครึ่ง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เป็นผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น และยืนยันการใช้สิทธิร่วมโครงการ จำนวนมากกว่า สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสม ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบสี่จุดห้า ล้านบาท รวมมีผู้ใช้สิทธิโครงการ จำนวน ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยไปแล้วมากกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดสี่ ล้านบาท นางสาวกุลยา ตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้า การเปิดจุดรับลงทะเบียนโครงการเราชนะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ณ สาขาและจุดบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำนักงานคลังจังหวัด สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ สำนักงานสรรพากรพื้นที่ รวมถึงหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ของกระทรวงมหาดไทยทั่วประเทศ เราชนะลงทะเบียน ลงทะเบียนกลุ่มพิเศษ กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ที่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันแล้ว จำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า คน เราชนะเช็คสิทธิ์ ตรวจสอบสถานะ กรุณากรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน เพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะ เราชนะกลุ่มพิเศษ กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะได้รับวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ ห้า มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะได้รับวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราชนะตรวจสอบสิทธิ์ ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ผลการพิจารณาของกระทรวงการคลัง ในกระบวนการทบทวนสิทธิ์ถือเป็นที่สิ้นสุด เราชนะร้านค้า ขั้นตอนร้านค้าสมัครเข้าร่วมเราชนะ หนึ่ง มีบัญชีธนาคารกรุงไทยแบบบุคคลธรรมดา สอง สมัครร้านค้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม สาม สมัครแอปพลิเคชันถุงเงิน ณ สาขาธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ สี่ เจ้าหน้าที่โครงการติดต่อผู้สมัครและตรวจสอบคุณสมบัติ ห้า โครงการแจ้งผลการสมัครผ่านทางระบบ เอส เอ็ม เอส หก เข้าระบบแอปพลิเคชันถุงเงิน เพื่อเริ่มรับเงินสิทธิ์เราชนะ ร้านค้าใดบ้างที่ไม่สามารถเข้าร่วมได้ หนึ่ง ร้านค้าหรือผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคล ยกเว้นกลุ่มขนส่งมวลชนสาธารณะ ตามที่โครงการกำหนด เช่น รถไฟ รถโดยสารประจำทางสาธารณะ เรือโดยสารสาธารณะ เป็นต้น สอง ไม่มีสถานประกอบการเป็นหลักแหล่งที่ชัดเจน และตรวจสอบไม่ได้ ยกเว้นกลุ่มขนส่งสาธารณะ ตามที่โครงการกำหนด เช่น แท็กซี่ จักรยานยนต์รับจ้าง เป็นต้น ร้านค้ากลุ่มบริการไหนบ้างที่เข้าร่วมมาตรการเราชนะได้ หนึ่ง กลุ่มขนส่งสาธารณะ ได้แก่ แท็กซี่ รถตู้ให้บริการ รถโดยสารประจำทาง จักรยานยนต์รับจ้าง สามล้อเครื่อง สามล้อถีบ รถสองแถว สอง กลุ่มสุขภาพ ความงาม ได้แก่ ร้านนวด สปา ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย ทำเล็บ สาม กลุ่มบริการด้านสุขภาพและการแพทย์ ได้แก่ สถานพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืน คลินิก แพทย์แผนจีน คลินิก การรักษาทางการแพทย์เสริมความงาม ทันตกรรม อื่นๆ สี่ กลุ่มงานรับเหมา งานช่าง ทำความสะอาด ได้แก่ งานก่อสร้างขนาดเล็ก ให้บริการทำสวน ตกแต่งสวน ตัดเย็บ ซ่อมแซมสินค้า เสื้อผ้า ช่างซ่อมรถยนต์ จักรยานยนต์ จักรยาน ช่างซ่อมสาธารณูปโภค เช่น ซ่อมไฟฟ้า ประปา แอร์ รับเหมาทำความสะอาด ฆ่าเชื้อ ฉีดปลวก ซักรีด ห้า กลุ่มบริการที่พักสถานที่ ได้แก่ โฮมสเตย์ หอพัก แมนชั่น อพาร์ตเมนต์ แฟลต ทั้งนี้ต้องมีใบอนุญาตประกอบกิจการที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้ร้านค้าจะได้รับเงินเข้าบัญชีในวันถัดไป ไม่เว้นวันหยุดราชการ เราชนะใช้อย่างไร ผู้มีสิทธิ์ได้รับนั้นกดเป็นเงินสดไม่ได้ และไม่สามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารใดๆได้ ดังนั้นการใช้จ่ายต่างๆ จะต้องซื้อหรือรับบริการจากร้านที่ไม่ใช่นิติบุคคลที่เข้าร่วมโครงการ โดยต้องจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น วิธีติดตั้งและลงทะเบียนแอปพลิเคชันเป๋าตัง หนึ่ง เปิดแอป App Store หรือ Google Play หรือ Play Store สอง พิมพ์ค้นหาเป๋าตังในช่องค้นหา สาม เลือก Get หรือเลือกติดตั้ง สี่ ระบุเบอร์มือถือ ห้า ยืนยัน โอ ที พี หก หลักที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์ที่กรอกในหน้าแรก หก กดเลือกยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ และกดตกลง เจ็ด ระบุพินเป็นตัวเลขหกหลัก เป็นรหัสที่ต้องใช้ในการทำรายการทุกครั้ง แปด ยืนยันการตั้งค่ารหัสพินหกหลัก เก้า ผูกบัญชีหรือเปิด G-Wallet ได้จากหน้านี้ วิธีสแกนใช้สิทธิ์จ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ เราชนะ จากร้านค้าถุงเงิน หนึ่ง กดแบนเนอร์เราชนะ สอง กดปุ่มสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ สาม สแกน คิว อาร์ ร้านค้าถุงเงิน สี่ ตรวจสอบยอดเงินของสินค้าบริการ ห้า ระบุพินเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ หก สลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์ บันทึกลงมือถืออัตโนมัติ ใช้เงินเราชนะที่ไหนได้บ้าง ผู้ได้รับสิทธิ์จะสามารถใช้วงเงินที่ได้รับซื้อสินค้าจากร้านค้าที่เข้าร่วมอย่าง ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้ารายย่อย ที่เข้าร่วมกับมาตรการคนละครึ่ง เราชนะหมดเขตวันไหน ระยะเวลาโครงการ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับเงินทุกสัปดาห์ และสะสมสิทธิ์ใช้จ่ายถึงสิ้นสุดโครงการ ตรวจสอบสถานะเราชนะลงทะเบียน และตรวจสอบเช็คสิทธิ์เราชนะคนละครึ่ง ตรวจสอบสิทธิ์และผลการลงทะเบียนเราชนะผ่านระบบอัตโนมัติ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ กด สอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรวจสอบวงเงินสิทธิ์คงเหลือเราชนะ ผ่านระบบอัตโนมัติ ศูนย์ ส อง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า กด สาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะ และข้อเสนอแนะโครงการ ศูนย์สอง สองเจ็ดสาม เก้าศูนย์สองศูนย์ ต่อ สามสองห้าศูนย์ สามสี่สองสาม สามสี่สองสี่ สามสี่สองห้า สามสี่สองเจ็ด สามสี่สองเก้า สามสี่สามศูนย์ สามสี่สามหนึ่ง และ สามสี่สี่สี่ จันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ยกเว้นวันหยุดราชการ ศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะ การลงทะเบียน และการใช้งานแอปเป๋าตัง ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ การใช้งานสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า จันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ยกเว้นวันหยุดราชการ ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ สำหรับรายการรับเงินภาครัฐ และการใช้งานแอปถุงเงิน ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เก้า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  กด สาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนี่ก็เป็นข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ